ไหนี่ไม่ใช่เจ้าแม่แต่เป็นไหโบราณนะ อยู่ที่ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับชาวบ้านนี่แห่ไป ขอโชคขอลาภกับไหโบราณขนาดใหญ่เลยคาดว่าอายุน่าจะประมาณ 2,000 ปี
อืม
เป็นไหที่มีขนาดใหญ่สูง 80 เซนติเมตร 2 ใบปากไหนั้นวางประกบกันนะครับถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกไปประมาณ 150 เซนติเมตรเต็มไปด้วยดินแข็งตามสภาพที่ฝังอยู่ใต้ดินมานาน ชาวบ้านก็ไม่ทราบนะฮะว่าคืออะไรเพราะว่าไม่กล้าผ่าออกมาไงกลัวว่าจะมีอาถรรพ์นะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีไหชนิดเดียวกันแบบนี้เนี่ยฝังอยู่อีกหลายใบในหมู่บ้านแห่งนี้เนื่องจากหมู่บ้านที่เก่าแก่จังหวัดสุรินทร์นะครับตั้งแต่ยุคอาณาจักรขอมเลยหมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่เก่าแก่นะครับทำให้เชื่อว่าหมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นเมืองมาก่อนอย่างแน่นอน และหลังจากที่ทำพิธีขอหวยเสร็จเดี๋ยวนี้มีพิธีขอหวยด้วยนะฮะจะนำไปถวายวัดบ้านแก่ใหญ่
อืม
สอบถามเจ้าของบ้านที่ไปขุดพบไหโบราณเนี่ยนะครับคุณสมรมีชัยรมขออภัยก็บอกว่าตอนแรกมีร่างทรงมาที่บ้านข้างๆก็เลยไปถามว่าเอ๊ะทำไมน้องสาวไม่ค่อยสบายร่างทรงก็ทักมาว่ามีของโบราณอยู่ในบ้านทำให้คนในบ้านเนี่ยอยู่แล้วไม่สงบสุข
อืม อืม
นะก็เลยเอาละช่วยกันขุดหน่อยดิอะไรในบ้านไม่มีอยู่ใต้ดินหรือเปล่าขุดไปปรากฏว่าเจอไหช่วยกันยกขึ้นมาโอ้โหยกไม่ขึ้นทำไงดี
อืม
นิมนต์พระครับ พระมาสวด ยกขึ้นมาได้
อื
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับแล้วก็ตอนที่บอกว่ายกขึ้นมาได้สองคนก็ยกขึ้นมาแล้วนะ
ม อืมตอนแรก
ตอนแรกเจอนี่โอ้โหช่วยกันยกไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
นะอันนี้ก็เรื่องแปลกนะครับอันนี้คือไหที่สุรินทร์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นคำถามนะ แล้วก็เป็นความเชื่ออีกเรื่อง
อ่ะ
นี่ชี้เป้าเลยนะเนี่ย
หนึ่งด้วย
ชี้สุด
เจ้าแม่โอ่งขอภาพเจ้าแม่โอ่งมาได้เลยฮะอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
นี่ไง
นี่อันนี้เป็นศาลเจ้าแม่โอ่งเลยนะครับ